กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2567 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดเขาน้อย อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 เรื่อง ใบไม้ของหนู ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่องใบไม้ของหนู ในวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูได้พานักเรียนศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นพืช โดยได้สำรวจพืชที่มีอยู่ในโรงเรียน ซึ่งทำให้นักเรียนเกิดคำถามเกี่ยวกับพืชที่พบดังนี้ ทำไมใบไม้ถึงมีเส้นบนใบต่างกัน อะไรทำให้ใบไม้มีสีต่างๆ ใบไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ พวกเรามาค้นหาคำตอบกันเถอะ การดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาคำตอบ อย่างแรก ทำการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับใบพืช โดยเราศึกษาถึง 1. องค์ประกอบของใบพืช 2. สิ่งที่ทำให้ใบพืชมีสีต่างกัน 3. เส้นใบของพืช วิธีการค้นหาคำตอบ สอบถาม สืบค้น สำรวจ จดบันทึก และจัดกระทำข้อมูล ศึกษาเพิ่มเติม สรุป และนำเสนอข้อค้นพบ การสอบถาม นักเรียนสอบถามคุณครูเกี่ยวกับเส้นใยของใบพืช พร้อมจดบันทึกข้อมูล การสืบค้น นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับใบพืช ได้แก่องค์ประกอบของใบพืช เส้นใบของพืช สีที่พบในใบพืช สิ่งที่ทำให้ใบพืชมีสีต่างกัน เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต พร้อมกับจดบันทึกข้อมูล การสำรวจ นักเรียนสำรวจพืชในบริเวณโรงเรียน พร้อมเก็บตัวอย่างใบพืชที่นักเรียนพบ มาแปะลงในแบบบันทึก สังเกตสีและรูปร่างของเส้นใบ แล้วจดบันทึก จำแนกสีของใบพืช โดยระบุสารสีที่เป็นองค์ประกอบในใบพืชที่นักเรียนพบและจำแนกพืชตามประเภทเส้นใบ การจดบันทึก นักเรียนนำผลจากการสังเกตใบพืชที่พบในบริเวณโรงเรียน มาจดบันทึกลงในกระดาษเป็นแผนผังความคิด การจัดกระทำกับข้อมูล นักเรียนนำข้อมูลที่ตนเองได้รับมารวบรวมเป็นผลงาน การนำเสนอข้อมูล นักเรียนรวบรวมคำตอบนำเสนอข้อมูลหน้าชั้นเรียน สรุปข้อค้นพบ จากความสงสัยเรื่องใบไม้ของหนู เมื่อเราได้ไปศึกษา ค้นคว้า สังเกต และสอบถามคุณครู พบว่าใบพืชมีองค์ประกอบหลักได้แก่ ก้านใบ แผ่นใบ เส้นใบ สาเหตุที่ทำให้ใบพืชมีสีต่างกันก็คือ สารสีที่อยู่ในใบพืชนั่นเอง โดยใบพืชทุกชนิดจะมีสารสีที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ซึ่งคลอโรฟิลล์เป็นรงควัตถุที่ทำให้ใบพืชมีสีเขียว โดยที่คลอโรฟิลล์จะเป็นตัวดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์ เพื่อใช้สำหรับการเปลี่ยนรูปแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้เป็นแป้งและน้ำตาล ส่วนใบพืชที่มีสีเหลืองและสีส้ม เป็นผลมาจากในใบพืชมีสารสีที่ชื่อว่าแคโรทีน และใบพืชที่มีสีแดงและสีม่วง เกิดจากสารสีที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานิน การที่พืชแต่ละชนิดมีสีแตกต่างกัน เกิดจากอัตราส่วนของสารสีที่มีอยู่ในใบพืชแต่ละชนิดไม่เท่ากัน ถ้าใบพืชมีสีเขียว แสดงว่ามีคลอโรฟิลล์อยู่มาก ถ้าใบพืชมีสีเหลืองหรือส้ม แสดงว่ามีแคโรทีนอยู่มาก และถ้าใบพืชมีสีแดงหรือสีม่วง แสดงว่ามีแอนโทไซยานินอยู่มากกว่าสารสีชนิดอื่นนั่นเอง เส้นใบของพืช เส้นที่แตกต่างกันบนใบพืชนั้น สามารถจำแนกได้สองประเภท ได้แก่ 1. เส้นใบแบบขนาน เป็นเส้นใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีเส้นใบขนาดใหญ่ เรียงขนานกันจนถึงปลายใบ เช่น ใบกล้วย ใบอ้อย และนอกจากนี้ เส้นใบย่อยก็ยังเรียงขนานกันเองอีกด้วย 2. เส้นใบแบบร่างแห เป็นเส้นใบของพืชใบเลี้ยงคู่ มีเส้นใบแตกแขนงออกมาจากเส้นกลางใบ เพื่อให้การลำเลียงสารอาหารต่างๆ จากท่อลำเลียงไปสู่ทุกๆเซลล์ของใบได้อย่างทั่วถึง เช่น ใบมะม่วง ใบชมพู่ และใบมะยม